สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับในนี้เรามาเปิดพระปิดตานะครับ เปิดโลกของหลวงปู่มหาศิลานะครับนะ EP นี้น่าจะเป็น EP ที่เปิดสุดท้ายแล้วนะครับนะที่เหลือเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่ได้รับชมกันพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากวันนี้กันเลยครับนะ จากรายการแรกเลยนะครับ ชอบถูกใจรายการไหนนะพี่นะ ทักมาหาผมได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำนี้กราบขอบพระคุณนะพี่ทุกท่านที่ติดตามเข้ามาใหม่ด้วยนะครับนะเพจน้องนะครับ ไม่ได้ประมูลนะครับ จะสามารถเลือกรับชมได้เลยว่าพี่ถูกใจองค์ไหน ถูกใจองค์ไหนขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ และโทรมาได้เลยจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องนะครับสบายใจได้รอรับอย่างเดียวครับ เดี๋ยวเริ่มจากรายการแรกครับนี่ฮะ พระปิดตาดีดาบดีครับ เปิดโลกครับนะหลวงปู่ศิลาพุทธาภิเษกครับ เริ่มจากรายการแรกกันเลยครับ รายการที่1นะครับ นะฮะสำหรับ EP นะครับ เย็นวันนี้เช้าเย็นวันนี้นะครับ รายการนี้ครับเปิดออกมาครับ สวยๆกันเลยนะครับพี่นาเลขโค้ดเบอร์218ครับเลขโค้ดเบอร์218กับรายการนี้ครับ เนื้อชั้นหมากหน้ากากทองเหลืองขัดเงาครับ รายการนี้300 บาทเหมือนเดิมครับพี่เลขโค้ดเบอร์218ครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับ รายการถัดมาครับเป็นรายการที่2นะครับ รายการที่2เปิดขึ้นมาครับพี่ชายกับเนื้อว่าน108นะฮะเนื้อว่าน108ตะกรุดทองทิพย์2ดอกเลขโค้ดเบอร์31นะรายการนี้เอาไป240 บาทพอพี่รายการที่2นะครับ ต่อมารายการที่3ครับพี่ชายรายการนี้ครับสวยๆกับเนื้อว่านพลายดำนะครับตะกรุดเงิน1ดอกเลขโค้ดเบอร์106รายการนี้น้องขอ250 บาทพอพี่รายการที่3ครับ ต่อมารายการที่4เปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้ที่สวยกันเลยกับเนื้อว่านนะครับตะกรุด3ดอกปิดแผ่นทองคำครับโอ้โหรายการนี้จะสวยพี่นะครับรายการที่เลขคนเบอร์118ครับรายการที่ตะกรุด3ดอกปิดแผ่นทองคำขอองค์นี้350 บาทสวยงามลงตัวสมบูรณ์แบบมากๆพี่รายการที่4นะครับต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการที่5ครับ รายการที่5เปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อผงพุทธคุณปัดหน้าหน้าครับเลขคนเบอร์62เลขคนเบอร์62ครับรายการนี้250 บาทพอพี่รายการที่5นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการที่6ครับมาลุยกันต่อกับรายการที่6ครับขออนุญาตเปิดกันเลยครับ รายการที่6เปิดขึ้นมากับเนื้อเทาผงธูป9วัดตะกรุดทองทิพย์9ดอกนะ3ดอกเอาไปพี่ชายรายการนี้เลขคนเบอร์219เอาไป250 บาทพอพี่รายการที่6นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดมาครับเป็นรายการที่7นะครับรายการที่7เปิดออกมาสวยๆรายการเนื้อแร่เหล็กน้ำพีนะตะกรุดทองแดง2ดอกเลขโค้ดเบอร์265รายการนี้จัดให้ครับพี่ๆ240 บาทพอพี่นะครับรายการที่7นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการที่8ครับขออนุญาตเปิดกันต่อเลยครับกับรายการที่8รายการนี้ครับเป็นเนื้อผงธูป9วัดครับรายการนี้ตะกรุดทองแดง2ดอกครับนะนี่เลขโค้ดเบอร์381ฮะ381ครับพี่ชายรายการนี้เอาไป240 บาทพอพี่รายการที่8นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการที่9นะครับรายการที่9ครับรายการนี้ฮะ รายการที่9เปิดขึ้นมาครับกับรายการเนื้อชั้นหมากหน้ากากทองเหลืองขัดเงาเลขคนเบอร์235รายการนี้300 บาทเหมือนเดิมครับพี่สวยๆ300 บาทเหมือนเดิมครับ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดมาครับเป็นรายการที่10ครับ รายการที่10เปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากครับเนื้อชั้นหมากโรยจีวรหลวงปู่มหาศิลาเลขโค้ดเบอร์38ครับรายการนี้เอาไปครับพี่ชาย250 บาทเหมือนเดิมครับพี่รายการที่10นะครับ ต่อมาครับรายการถัดมาครับเป็นรายการที่11ครับ รายการที่11เปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสมุนเรือตะกรุดนะไอ้หน้ากากทองเหลืองปัดเงาครับเลขค้นเบอร์239รายการนี้300 บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่11ครับ ต่อมาครับมาลุยกันต่อกับรายการถัดไปครับเป็นรายการที่12ฮะ รายการที่12เปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสีส้มนะฮะตะกรุด3ดอกครับพี่เลขโค้ดนัมเบอร์นะเนี่ยเลข13รายการนี้เอาไป250 บาทครับพี่สวยๆเลยนะครับรายการที่12ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดมาครับเป็นรายการที่13ฮะ รายการที่13เปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำนะฮะตะกรุดเงินแท้1ดอกเลขคนเบอร์80รายการนี้250 บาทพอครับพี่รายการที่13ครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดมาครับเป็นรายการที่14ครับรายการที่14เปิดออกมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อผงขาวงาช้างตะกรุดเงินแท้2ดอกเลขคนเบอร์278รายการนี้280 บาทครับพี่ชายรายการที่14ฮะ ต่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการถัดมาครับเป็นรายการที่16ครับ รายการที่16เปิดขึ้นมาครับพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อผงขาวงาช้างตะกรุดเงินแท้1ดอกปิดแผ่นทองเลขคนเบอร์331รายการนี้300 บาทครับพี่รายการนี้300 บาทครับพี่รายการที่15นะครับต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่16ครับ รายการที่16นะครับเปิดรายการสุดท้ายครับขออนุญาตเปิดครับรายการที่16เปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านไผ่ดำคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลาครับรายการนี้เอาไปครับพี่ชายแบ่งปันให้พี่เลข code number หมายเลข64แบ่งปันให้พี่ที่250 บาทเหมือนเดิมครับพี่นะครับต่อมาครับนะขอเปิดอีก2องค์แล้วกันพี่นะขอเปิดอีก2องค์แล้วกันหมดแล้วนะครับรายการถัดมาครับรายการที่17ครับรายการที่17ขออนุญาตเปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดตะกรุดทองแดง2ดอกครับไอ้ตะกรุดทองแดงทองที่2ดอกนะ เนี่ยอ๋อทองทิพย์2ดอกครับพี่เลข code number 193รายการนี้เอาไปพี่240 บาทนะครับมาลุ้นกันต่อกับองค์สุดท้ายครับรายการที่18ครับองค์สุดท้ายขออนุญาตเปิดให้พี่ๆได้รับชมไปพร้อมๆกันครับรายการนี้รายการที่8เปิดออกมาเป็นเนื้อว่านน้ำเงินตะกรุดทองทิพย์2ดอกเลข code number หมายเลข30หรือ31นะพี่นะรายการนี้เอาไปพี่ชาย250 บาทครับตอนนี้ครับมีแบ่งปันให้พี่นะครับ18รายการลองเลือกชมดูชอบถูกใจรายการไหนสามารถทักมาได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับตอนนี้กราบขอบพระคุณที่ทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ